ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศเช้าๆครับ ที่ทุ่งนาครับ พอดีกับต่างจังหวัดครับ บ้านต่างจังหวัด เดี๋ยวพามาชมโรงเห็ดของพี่สาวครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษานิดนึงครับ กลับบ้านแล้วก็ต้องใช้ภาษาบ้านๆครับ อันนี้เป็นเห็ดเป็นโรงเห็ด ในครัวเรือนครับ โรงเห็ด มินิ จะพามาดู เห็ดกำลังออกครับกำลังงามๆครับ นี่ เป็นเห็ดนางลม ฮังการีครับ แต่ว่า ผมว่ามันเหมือน คล้ายๆครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานครับ เนี่ย กำลังออกดอกครับ สาวมันก็เก็บไปแล้วครับ ประมาณนี้ก็ได้กิน ในครัวเรือนครับ ได้กินได้แจกจ่ายเป็นเห็ดของโครงการ CCF ครับ มื้อนึงก็เก็บได้หลายอยู่ครับ เอาไว้ ให้ญาติพี่น้องนะครับ เอาไปกินในบ้านในครัวเรือนนำ นี่ก็พามาเบิ่งครับ พอดีได้กลับบ้านต่างจังหวัด เอาเบิ่งโรงเห็ด จะมีแผนจะไปถ่ายไอ้โรงเห็ดที่เป็น เห็ดขายอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปชมโคกหนองนาโมเดลด้วยครับ เนี่ย ห่างหายไปหลายวันครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ไม่ว่างสักทีครับ วันนี้ก็พอดี กลับบ้านต่างจังหวัดครับ ก็เลยมา หาคลิป ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูสักหน่อยครับ วันนี้ก็พามา ดูเห็ดโรงเห็ดมินิครับ เนี่ย ก่อนหนึ่งก็ ดอกออกเยอะอยู่ครับ เต็ม เห็ด นางฟ้า เห็ดนางลมครับ ถ้าสีดำอย่างเงี้ยถ้าเป็นนางฟ้าก็เป็นนางฟ้าภูฐานครับ แต่ เพิ่นบอกว่าเป็นเห็ดนางลมถ้าเป็นนางลมก็ คล้ายๆครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนำครับ เนี่ย วันนี้ก็พามาเบิ่งโรงเห็ดมินิครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆครับช่วงนี้ มีเวลาว่างครับ ลางานหลายมื้อครับ